สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกะเพราค่ะ เมนูมื้อนี้สิพาแกงหน่อไม้ค่ะ พี่น้องหลังจากแกงแบบอีสานบ้านเฮาไปแล้วค่ะ พี่น้องใส่ปลาแดกใส่ปลาร้าใส่สตอไปนะคะ พี่น้องมื้อนี้จะพามาทำแกงแบบไทยๆค่ะ พี่แกงให้เจ้านายเนาะค่ะก็จะเป็นแกงแบบไทยก็จะมีเห็ดหอมแห้งค่ะมาแช่น้ำไว้นะคะ พี่น้องก็หน่อไม้ค่ะหั่นเป็นแผ่นเนาะค่ะต้มออกน้ำนึงค่ะ แล้วก็น่องไก่ค่ะ พี่น้องแล้วก็ ผักชีรากผักชีค่ะ กระเทียมพริกไทยเนาะคะพี่น้องนี่คือแกงแบบไทยเนาะค่ะ ก่อนอื่นจ้ะหนูก็จะเอาไก่ใส่ลงไปในน้ำเลยค่ะนี่นะคะ พี่น้องน้ำของหนูนี่จะบ่ให้เดือดผ่านเลยค่ะให้มีแค่ฟองอากาศแบบนี้นะคะ พี่น้องหนูก็จะเอาใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเห็ดหอม ที่เฮาลวกน้ำไว้ค่ะ จะแช่น้ำไว้ก็ได้หรือว่าเฮาสิต้มออกน้ำนึงก็ได้เพื่อให้มัน อ่อนนุ่มนะคะ แล้วก็ตามด้วย กระเทียมพริกไทยรากผักชีนี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วย นี่ค่ะรากผักชีใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่หลายๆค่ะหนูจะบอกว่า เมนูนี้นะคะ พี่น้องขาดรากผักชีบ่ได้เลยค่ะ เพราะว่าความหอมความแซ่บจะอยู่ที่รากผักชีเลยค่ะ แต่ว่าถ้าบ่มีก็บ่เป็นหยังค่ะใส่แต่กระเทียมพริกไทยลงก็ได้นะคะ พี่น้อง แต่ว่าถ้ามีแนะนำว่าให้ใส่ลงไปนำเวลาเราซดซุปนี่จะหอมแซ่บค่ะพี่น้อง ทีนี้เราก็เปิดไฟกลางค่ะ ค่อยๆให้ไก่น้ำเดือดขึ้นไปเรื่อยๆไก่เฮาค่อยสิบ่กระด้างเนาะค่ะ เวลาเฮากินไก่ไก่เฮาสิแซ่บค่ะพี่น้องนะคะ นี่คือเคล็ดลับง่ายๆค่ะ เดี๋ยวหนูต้มไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเดือดนะคะ จะพามาปรุงรสต่างๆต่อค่ะ เมนูนี้บ่ยุ่งยากค่ะ พี่น้องเพราะว่า เฮาเอาใส่แค่ว่าเคี่ยวให้ไก่เปื่อยให้เห็ดหอมเปื่อยแค่นั้นเนาะค่ะ ส่วนหน่อไม้เฮาต้มมาแล้วเรียบร้อยคือสุกแล้วเฮาจะใส่ตอนใดก็ได้ค่ะ หรือว่าเฮาต้องการหน่อไม้หน่อไม้นี่เคี่ยวจั่งใดก็บ่เปื่อยเด้อค่ะ พี่น้อง ก็คือสรุปก็คือให้แต่ไก่กับเห็ดเปื่อยเนาะค่ะ เดี๋ยวจะ เคี่ยวสองอย่างไปเรื่อยๆก็ค่อยช้อนฟองออกค่ะ พี่น้องเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันต่อค่ะ เอาละค่ะพี่น้องหลังจากเย่าเคี่ยวไปเรื่อยๆเนาะค่ะไก่เฮาก็เริ่มเปื่อยนิดนึงแล้วค่ะพี่น้องเย่าก็จะใส่อันนี้ไปลงไปเลยค่ะ ใส่หน่อไม้ค่ะ เพราะว่า หน่อไม้เฮานี่ใส่ลงไปเคี่ยวจังใดก็บ่เปื่อยอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องก็จะใส่ลงไปเลย ประมาณนี้ค่ะ แล้วเปิดไฟกลางค่ะ แล้วก็ตามด้วย ผงปรุงรส ใส่ลงไปเลย เป็นเมนูที่เฮ็ดง่ายมากค่ะพี่น้องบ่ยุ่งยากหรอกค่ะในการทำค่ะ แต่ว่ามันจะใส่เวลาเคี่ยวให้เปื่อยเฮา นุ่มซื่อๆนะคะ พี่น้องผงปรุงรสหนูตักหลายเทื่อเพราะว่าผงปรุงรสหนูแข็ง นะคะ มันก็เลยจะตักหลายครั้งตักบ่อยค่ะ พี่น้อง ตามด้วยซีอิ๊วขาว ค่ะ ใส่ผงๆลงไปเลยค่ะ พี่น้องที่เห็นน้ำสีจังสีนะคะ พี่น้องบ่ต้องแปลกใจเด้อค่ะ เพราะว่าเยาใส่เห็ดหอมลงไปนำค่ะ เห็ดหอมนี่ค่ะพี่น้อง น้ำเห็ดหอมมันออกมันก็จะออกเป็นสีอย่างนี้ค่ะบ่ต้องแปลกใจว่าคือสิออกสีแดงๆคือสีอันนี้บ่แม่นเด้อค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ ใส่ลงไปนำแล้วก็คอยช้อนฟองออกค่ะที่นี่เมื่อกี้ใส่ผงปรุงรสกับซีอิ๊วขาวลงไปเนาะค่ะ เพื่อให้มีความหอมค่ะ ต่อไปเราก็คอยช้อนฟองที่เป็นน้ำไก่ที่มันเป็นมันๆจั่งซี้ออกค่ะ พี่น้อง แค่นั้นแหละค่ะบ่มีหยังยุ่งยากค่ะ ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่า เอ่อไก่เราสิเปื่อยได้ที่เนาะค่ะ เพราะว่าอันนี้เราบ่ได้เน้นว่าให้หน่อไม้เปื่อยเนาะค่ะ ให้เปื่อยให้ไก่เรานี่เปื่อย แล้วก็น้ำซุปกลมกล่อมนะคะ พี่น้อง ลองชิมก่อน อืม น้ำซุปนี่กำลังกลมกล่อมเลยค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ เอาไฟกลางด้วยค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ไฟแบบไฟไฟจั่งซี้นะคะ พี่น้อง ไฟตรงกลางเลย เพราะว่าถ้าไฟแห้งเกินไปอะน้ำซุปเราสิขุ่นค่ะ พี่น้องเวลาเรากินน่ะมันจะบ่แซ่บเนาะค่ะ มันจะออกขุ่นคักบ่บ่น่ากินค่ะ นี่ค่ะ เป็นวิธีทำง่ายๆมากค่ะ พี่น้องบ่ยุ่งยากบ่หยังเลยค่ะเยาก็เลยเอามาสาธิตวิธีสำหรับผู้ใดที่แบบว่า อาจจะไม่กินแบบแกงลาวแกงเปิดนะคะ แต่ว่าหนูเชื่อว่าพี่น้องทุกคนก็ต้องกินละค่ะ พี่น้องแต่ว่าอยากเฮ็ดเป็นเมนูใหม่ๆแหน่จั่งซี้ก็แซ่บค่ะ แล้วก็ถ้าบ่มักน้ำสีจั่งซี้เด้อค่ะ พี่น้องสีออกแดงๆอันนี้ค่ะบ่ต้องใส่เห็ดหอมค่ะอย่าใส่เห็ดหอมเพื่อให้มีกลิ่นหอมเข้าไปอีกนะคะ พี่น้องอันนี้คือความชอบส่วนตัวนะคะ เอาละจ้ะหลังจากนี้ก็บ่มีหยังแล้วอย่าสิเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าไก่สิเปื่อยได้ที่ค่ะ พี่น้องเดี๋ยวสิตักใส่ถ้วยใส่ชามให้เบิ่ง แล้วก็น้ำซุปนี่เราก็ปรุงแล้วค่ะ ใส่ผงปรุงรสแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปแค่นั้นค่ะ หรือว่าผู้ใดมักให้มันหวานนิดๆค่ะ พี่น้องเพราะว่าจั่งใดของส่ำนี้น้ำซุปเราบ่หวานแท้แน่นอน ก็เติมน้ำตาลลงไปอีกหน่อยหนึ่งน้ำตาลทรายใส่ลงไปนิดนึงเพื่อให้น้ำซุปมีรสปลาแหลมเนาะค่ะบ่แม่นสิให้หวานจัดเป็นอาหารหวานเลยบ่แม่นค่ะพี่น้องแต่ว่าสำหรับเหย้านี่ส่ำนี้พอดีแล้วบ่บ่ต้องหวานแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นแกงลาวอะเหย้าใส่ใส่ประมาณครึ่งช้อนเลยค่ะให้มันมีความหวานนิดๆเนาะค่ะพี่น้องเอาละค่ะเดี๋ยวเคี่ยวไปเรื่อยๆสำหรับเหย้านี่สิเคี่ยวประมาณสักเอ่อ หนึ่งชั่วโมงนะคะเพราะว่าเจ้านายผู้เฒ่าแล้วกินไก่แบบเปื่อยเลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวหลังจากหนึ่งชั่วโมงผ่านไป เฮามาเบิ่งกันว่าแกงจืดเนาะค่ะพี่น้องของเฮานี่สิเป็นจั่งใดเนี่ยค่ะแกงจืดหน่อไม้สดค่ะ เอาละจ้าพี่น้องหลังจากเหย้าเคี่ยวหน่อไม้ไปได้หนึ่งชั่วโมงค่ะรสชาติก็กลมกล่อมแล้วบ่ได้เพิ่มอีหยังเลยเด้อค่ะพี่น้องตั้งแต่ปรุงให้เบิ่งนี้บ่ได้เพิ่มอีหยังขึ้นมาเลยค่ะรสชาติกำลังพอดีค่ะพี่น้องกำลังแซ่บกำลังนัวค่ะพี่น้องก็เลยได้แกงจืดหน่อไม้ใส่น่องไก่นะคะออกมาแบบนี้เลยค่ะพี่น้องส่วนน้ำดำๆนะคะถ้าพี่น้องบ่ชอบบ่มักก็บ่ต้องใส่เห็ดหอมลงไปเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าน้ำนี่มันออกมาจากเห็ดหอมค่ะถ้ามักน้ำใสๆค่ะพี่น้องก็บ่ต้องใส่ถ้ามักแบบสีคือเรียวเห็ดนี่ค่ะใส่ลงไปนำค่ะมันจะหอมชวนกินค่ะแล้วเห็ดหอมนี่ของหนูนี่เป็นเห็ดหอมแบบว่า เห็ดหอมแห้งเอามาแช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงค่อยเอามาเคี่ยวเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ วิธีการเฮ็ดนี่บ่ยุ่งยากค่ะพี่น้องอาศัยว่าเคี่ยวให้ไก่เปื่อยให้เห็ดหอมเปื่อยแค่นั้นก็กินได้ค่ะ ปรุงรสของเราจะออกแบบกลมกล่อมค่ะบ่เค็มโดดบ่หวานแบบน้ำตาลเฮาเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็บ่ บ่เค็มแบบเกินไปค่ะกำลังแซ่บเนาะค่ะพี่น้องวิธีทำบ่ยุ่งยากทำง่ายค่ะแต่เสียเวลาเคี่ยวแค่นั้นล่ะค่ะพี่น้องสำหรับหนุ่มๆสาวๆคือเฮานี่บ่ต้องเคี่ยวโดนเป็นชั่วโมงคือเหย้าก็ได้เพราะว่าฟันดีอิหยังดีเนาะค่ะแต่อันนี้เฮ็ดให้เจ้านายค่ะผู้เฒ่า เก้าสิบสอง ปีก็เลยจำเป็นต้อง ทุกอย่างต้องเปื่อยเพื่อให้เพิ่นเคี้ยวได้เนาะค่ะพี่น้อง ว่าซั่นบ่ได้ก็สิติดคอติดคางเดี๋ยวสำลักอีกคือได้ไปอยู่โรงพยาบาลคืองวดว่างหั้นนี่ค่ะก็เลยต้องเฮ็ดอิหยังให้มันแบบว่า เปื่อยๆแหน่เนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เอาล่ะค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจากทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจากพี่น้องทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เขามาเว้านัวหัวม่วนเขามากินข้าวร่วมพามาค่ะ มื้อนี้พามาทำแกงจืดหน่อไม้สดใส่ไก่ค่ะให้เบิ่งเนาะค่ะเป็นแบบง่ายๆบ้านๆคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะกำลังร้อนๆเดือดน้อยๆค่ะสดร้อนๆแซ่บเป็นหยังค่ะหน่อไม้นี่อย่าต้มโดนเด้อค่ะความหวานมันจะออกให้ต้มพอแบบ พอขลุกขลิกพออำลำนี่ค่ะพี่น้องต้มจะได้ต้มอำลำเดี๋ยวหนูค่อยสิมาบอกอีกรอบต่อไปค่ะพี่น้องนะคะไปละจ้าขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมมาค่ะแซ่บๆด้วยกันจ้า